วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูโจทย์ประเภทการหาความเร็วเฉลี่ยกัน หลายคนทำผิดหรือว่าหลายคน หาไม่เป็นซึ่งมันน่าเสียดายมากๆ เพราะว่าโจทย์ประเภทนี้นะครับ มันมีสูตรที่แทนค่าและคำตอบออกเลย ถ้าใครไม่รู้สูตรหรือว่ายังทำไม่ถูกเดี๋ยวดูคลิปนี้จบน้องทำได้แน่นอน มาดูโจทย์กันก่อน โจทย์บอกว่าถ้าขับรถจากกรุงเทพไปภาคใต้เนี่ยเป็นระยะทาง 540 กิโลเมตร โดยที่ขาไปขับด้วยความเร็ว 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนขากลับขับด้วยความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จงหาความเร็วเฉลี่ยทั้งขาไปและขากลับ สิ่งที่โจทย์อยากรู้นะครับ คือความเร็วเฉลี่ยทั้งขาไปและขากลับ หลายคนทำแบบนี้ ขาไปเนี่ยขับด้วยความเร็ว 90 บวกกับความเร็วขากลับคือ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วหาร 2 เลย 90 บวก 60 เป็น 150 หารด้วย 2 150 หารด้วย 2 มีค่าเท่ากับ 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คำตอบคือผิดเลยนะครับ อย่าบวกกันแล้วหาร 2 ส่วนสูตรที่เราจะใช้กันนะครับ มีอยู่ 2 สูตร สูตรความเร็วเฉลี่ย น้องจะใช้สูตรไหนก็ได้แล้วแต่ที่น้องถนัด อันแรกนะครับคือ 2 คูณขาไปคูณขากลับ คือ 2 คูณความเร็วขาไป คูณกับความเร็วขากลับ และหารด้วยความเร็วขาไปบวกกับความเร็วขากลับ ความเร็วขาไปเนี่ยมันขับด้วยความเร็ว 90 กิโลเมตร น้องก็แทนด้วย 90 คูณขากลับคือ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หารด้วย 90 บวกกับ 60 จะได้เท่าไหร่ 2 คูณ 90 คูณ 60 หารด้วย 90 บวก 60 เป็น 150 เอาแม่อะไรตัดดี เอาแม่ 30 ตัดเลยนะ 30 5 150 30 หาร 90 ได้ 3 5 1 5 5 หาร 60 ได้ 12 เพราะฉะนั้นคำตอบจะเป็น 2 คูณ 3 คูณ 12 2 คูณ 3 เป็น 6 6 คูณ 12 เป็น 72 ตอบ 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช้อยขอไข่นะครับ เดี๋ยวพี่จะบอกอีกสูตรหนึ่ง สามารถใช้ได้เหมือนกันและคำตอบเหมือนกันเลย ความเร็วเฉลี่ย จะเท่ากับระยะทางทั้งหมด คือระยะทางขาไปและขากลับ หารด้วยเวลาในการเดินทางทั้งหมด คือเวลาขาไปและเวลาเดินทางขากลับ น้องครับระยะทางทั้งหมดขาไปคือ540ขากลับก็540เพราะฉะนั้นเขาเดินทางด้วยระยะทางทั้งหมดคือ1080กิโลเมตร ตรงในส่วนเวลาน้องต้องคิดแยกระหว่างขาไปกับขากลับมาดูขาไปกันก่อน ขาไปจะใช้เวลาเท่าไหร่เวลาจะเท่ากับระยะทางหารด้วยความเร็ว540หารด้วย90ตัดทอนเลยครับ0ตัด0 9หาร54ได้6เพราะฉะนั้นขาไปจะใช้เวลา6ชั่วโมงและขากลับล่ะ ขากลับระยะทาง540หารด้วยความเร็ว60 0ตัด0 54หารด้วย6ได้9ขากลับจะใช้เวลา9ชั่วโมงในการเดินทางเพราะฉะนั้นเวลาทั้งหมดจะเป็น6บวกกับ9ครับ จะได้1080หารด้วย15เอาแม่5ตัดค่อยๆหาร5 35 5 2 10 5 1 5เหลือเศษ3 3ไปรวมกับ0ตัวท้ายเป็น30 5หาร30ได้6แล้วเอาแม่3ตัดอีก3 1 3 3 7 21 3 2 6มีค่าเท่ากับ72กิโลเมตรต่อชั่วโมงทั้งสองสูตรมีคำตอบเท่ากันนะครับแล้วแต่น้องเลือกใช้ว่าน้องจะชอบสูตรไหน ดูคลิปนี้จบทำโจทย์ใต้คอมเมนต์เพราะว่าถ้าน้องดูเฉยๆมันจะจำได้แป๊บเดียวแต่ถ้าน้องลงมือทำด้วยมันจะจำได้นานมากขึ้น และกดเซฟคลิปนี้เก็บไว้นะครับไว้ทบทวนก่อนสอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ